วันนี้ผมเหมือนมีอาการร้อนหน่อยๆแต่ก็เหมือนจะโอเคนะครับปกติดี ปกติปกติปกติทุกอย่างโอ้มันมี สกปรกทำอะไรเดิมๆมันก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ยเอาออกมากระแทกหน้ากูทีผีน่ะอ๋อนี่คือคนที่มาเคาะประตู กูไม่ได้บ้า กูไม่ได้บ้าแน่ๆ ผมปกติแล้วขอยาด้วยครับ มึงไม่ใช่แล้วเอายามาให้ผมใช่ไหมครับ ขอกินยาวันละ1 เม็ด โอเค ขอบคุณนะครับ ฉันคือคนปกติฉันไม่ได้บ้าฉันคือคนปกติ ขาวครับ วันนี้เอายามาให้ผมใช่ไหมครับ ปกติ ปกติมากเลยครับ แต่ไม่ปกติก็คือผมนี่แหละผมเริ่มไม่ไหวแล้ว เอายามาให้ผมใช่ไหม ที่ผมเปิดไม่ได้เจอเจนาน เจไม่เหมือนเดิมไอ้เหี้ย ผิดปกติขอกินยาก่อน โอเค เดย์ที่6นะครับ ไป ผมจะบ้าแล้วอ่ะ ฉันจะได้